สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับวันนี้ก็จะมา Review Anime ในซีซั่น Winter 2021 กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมา Review เรื่อง Ex-Arm กับเรื่องเกิดใหม่เป็นสลามภาค 2 Part 1 นะครับ ว่าผมรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ได้ดู Anime 2 เรื่องนี้จบนะครับ มาเริ่มกันเลย มาเริ่ม Review Ex-Arm กันเลยดีกว่านะครับ Anime แนวไซไฟที่ค่ายออกทุนอย่างคันชิโร่ตัดสินใจผิดพลาด ถึงแม้เนื้อเรื่องจะดีแค่ไหน แต่ให้ค่ายที่ไม่เคยทำ Anime อย่าง Virtual Fight เนี่ยมาทำให้ Anime เรื่องนี้มีปัญหาพอตัวครับ ด้านเนื้อเรื่องดูเอาบันเทิงได้อยู่ เทคโนโลยี Ex-Arm การดำเนินเรื่องบางช่วง สนุกจนลืมตัวละครหน้านิ่งเกาๆไปเลย แต่บางช่วงก็น่าเบื่อชวนหลับเช่นกัน ส่วนหนึ่งด้วยที่คุณภาพงานมาแบบนี้ก็มีผลกระทบเช่นกัน แต่จบได้ดี แอบเสียดายงาน Anime นี่แหละ ต้นฉบับภาพสวยมาก ถ้าจะดูเรื่องนี้ต้องมองข้ามเรื่องภาพ production 3D อะไรไปก่อน เสพเนื้อเรื่องอย่างเดียว ซึ่งเป็นไปได้ยาก เพราะขาดปัจจัย1ใน 4 ของการดู Anime ถึงเนื้อเรื่องจะดี แต่ภาพแย่ก็เหมือนขาดอะไรไปอยู่ดีครับสำหรับผมในซีซั่นนี้เรื่องนี้แย่ที่สุดก็จริง แต่ในด้านความสนุกของเรื่องนี้โอเคกว่าหลาย ๆ เรื่องในซีซั่นและเพลงเปิดมาทีไรผมก็ฮากับหน้าตาตัวละครทุกที 5 คะแนนที่ผมให้ในความพยายามของค่าย Virtual Fight ทำดีที่สุดแล้วครับ สรุปนะครับ บทเรียนของค่ายคันชิโร่นะ ถ้าไม่ไหว ถ้าไม่พร้อม ก็ยังไม่ต้องออกทุนให้เสียเงินไปเปล่าๆครับ นอกจากทำมาไม่เคารพต้นฉบับแล้ว ยังทำให้ตัวเองโดนด่าอีก ทั้งที่มีหลาย ๆ ค่ายที่เหมาะกับเรื่องนี้มาก แต่กลับไม่ได้ทำเหมือนอาหารที่หน้าตาไม่น่ากิน แต่วัตถุดิบดี พอกินก็อร่อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยี่ยม เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นบทเรียนสำคัญในการออกทุนจะทำอะไรสักอย่างให้เป็นชิ้นเป็นอัน เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างได้ครับสำหรับเรื่อง Ex-Arm นะครับ ผมให้ 5 เต็ม 10 นะครับ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ช่อง YouTube Milk Thailand นะครับ ต่อไปนะครับมา Review เรื่องเกิดใหม่เป็นสลามภาค 2 Part 1 กันเลยดีกว่านะครับภาคต่อ Anime สลามที่ได้เห็นการพัฒนาหลายตัวละครและเนื้อเรื่องที่ดูเข้มข้นขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีช่วงน่าเบื่อ เนิบพอสมควร ปิด part one ได้โอเค ไปพร้อมกับตัวละครใหม่ ในส่วนของริมูรุเนี่ยยอมรับว่ามีการพัฒนาเยอะขึ้นมาก พอเป็นจอมมารเนี่ยหยิบจับอะไรก็ง่ายไปหมด ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ ตอนที่จะเอาคืนพวกมนุษย์ แต่ พอได้พลังนู่นนี่มาก็รู้สึกเฉยๆ เหมือนอาหารที่กินอร่อยแล้วใส่นู่นใส่นี่เข้าไปอีกจากอร่อยกลายเป็นจืด แน่นอนผมเฉยๆ กับพลังที่ได้รับมา คือตอนเอาพลังผมตื่นเต้นนะ พอได้รู้สึกว่าอู่ส้มก็ไม่หยุดอะเก่งซะจนผมไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย รักษาซะจนหมอเซ็ง ในส่วนของงานภาพเพลงก็ยังโอเคอยู่นะครับ สรุปนะครับเป็นภาคต่อที่เหมือนจะสนุกตื่นเต้นไปกับการพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมถึงเนื้อเรื่องที่เริ่มจะเข้มข้นขึ้น ดูไปความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างจากภาคแรกมาก เหมือนมาเที่ยวถนนเดิมๆ แค่มีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง หวังว่า part 2อ่ะจะมีอะไร peak ๆบ้างนะ part 1ปูมาดีแต่ไม่ peak เท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นสไลม์2นะครับ ผมให้ 7.5 เต็ม 10 นะครับ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์iQIYI นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？